สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้อยู่กับเกม Konosuba Fantastic Days กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งในวันนี้เราก็จะเปิดตู้กาชา part สี่เหมือนเดิมมันมี part ต่ออีกแล้วนะครับกับตู้กาชา นั่นคือตู้กาชาของชุดฤดูหนาวนะครับผมก็คือตู้นี้เลยนะครับ ก็จะมีตัวละครของ cecily และหนึ่งตัวนะครับผมซึ่ง cecily ตัวนี้เนี่ย มี skill ใหม่มาผมก็ไม่เคยเห็นนี้เหมือนกันนะครับผมก็คือโจมตีแรกเนี่ยคือตีหมู่นะครับผมแล้วก็ เพิ่ม damage สายฟ้าให้เพื่อนร่วมทีมทุกคนเว้ย คือ skill นี้ไม่เคยมีในเกมมาก่อนนะครับผมซึ่ง cecily ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวละครเพิ่ม damage ให้เพื่อนร่วมทีมได้นะครับ ซึ่งถือว่าแข็งแกร่ง แข็งแกร่งมากเว้ย คือโคตรดี แล้วก็ skill สองนะครับผม ถ้าเลือดตัวเองมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย จะ heal เพื่อนร่วมทีมทุกคนเว้ย คือแบบ ฮะ อะไรนะ ชดโตะ นอกจากคุณจะทำจะเพิ่ม buff ให้เพื่อนร่วมทีมที่ทำให้ติดสายฟ้าได้แรงขึ้นแล้ว คุณยังเพิ่ม heal แบบ heal เพื่อนได้อีกต่างหาก โคตรเก่ง แต่เรื่องของ cecily ต้องมีมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เอ้ยไม่ใช่สิ ไม่ใช่ไม่มากกว่า คือ skill เนี่ยตีและ heal ได้เลยเว้ย แต่ถ้าเลือดมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือตีแรงขึ้นเฉยๆ ผมอ่านผิดโทษทีนะครับผม ก็เก่งนะครับผม เพราะว่าเก่งตรงที่ skill เนี่ยแหละ skill เพิ่ม damage ให้เพื่อนร่วมทีมที่เป็นธาตุสายฟ้านะครับผมนั่นเนี่ยคือควรใส่ในทีมเลย ผมคิดว่าทีมสายฟ้าน่าจะเก่งขึ้นถ้ามี cecily ในทีมนะครับผม แล้วก็ amy amy ตัวนี้เก่งเหมือนกันนะครับผม skill แรกเลือดเยอะตีแรงขึ้น แล้วก็จะเพิ่มเกจ ulti ให้เพื่อนร่วมทีมเร็วขึ้นทุกคนเหมือนกันนะครับผม skill สองก็เหมือนกันเลือดเยอะตีแรงแล้วก็ heal เพื่อนร่วมทีมทุกคน amy ก็ดี cecily ก็ดี แต่ถามว่าใครเก่งกว่ากัน cecily เก่งกว่าแน่นอนนะครับผมเพราะว่ามีเพิ่ม damage สายฟ้าให้เพื่อนร่วมทีมนะลองคิดสภาพนะ ถ้าเพื่อนร่วมทีมมีเพิ่มโจมตีเร็ว เพิ่มตีแรง และมี buff สายฟ้าอีก โอ้โห สวรรค์อะทีมสายฟ้าคือสวรรค์เลยนะครับผม ในคลิปนี้เราก็จะมาหา cecily กันนะ ก่อนอื่นเลย เช็ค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  อ่า assist อ่ะเผื่อได้วูนิฟูระแล้วก็โดโดนโกะนะครับผมเผื่อได้นะให้เป็น assist ไม่ได้อู้แต่ทองสี่เฮ้ยทองสี่นี้ไม่เกลือนะ เยอะอยู่นะทองสี่ เออ อีกห้าตัวนะครับผม ไม่ได้แต่ทองโอ้ก็ได้ทองเอ้ยเอ้ย assist ก็ถือว่าดีนะเนี่ย ได้ทองเยอะอยู่นะครับผม มีตู้ใหม่เอ่ยไม่น่าเปิดหา ตู้สายฟ้าแน่ๆ ตู้นี้การันตี ตู้นี้ใช้เพชรเติม เพชรเติม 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 แล้วก็เพชรเติม โอเค มางั้นเราเริ่มกันเลยดีกว่านะครับท่านผู้ชม limit เพชรผมคิดว่าสาม multi ได้ก็จะกำลังดีนะครับ กับตู้นี้เนาะ แต่ถ้าจะเปิดมากกว่านั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังละกัน ถ้าผมไม่พอใจกับการได้ตัวละครที่ผม ไม่อยากได้ก็เดี๋ยวเปิดเพิ่มแล้วกันลองเดี๋ยวลองต้องรอดูก่อนนะครับผมว่ากาชามันจะดีหรือไม่ดีเนาะ โอเคมา multi แรกนะครับผม ไป ขอ cecily ไว้คลิปเนี่ย
パーティーメンバーの募集はあちらです。
อืม มันหนา อือหือโอ้โห ทองสอง โอ้ my god โหล
今日はどこ
multi แรกก็เอาเลยเหรอ
今日も親方。
โคตรแย่ <laughs> แย่มาก multi แรกก็จัดให้กูขนาดนี้ กูละซึ้งใจจริงๆเลยนะว่าแบบ
いろいろ。
อ่า คนสบะครับ ฟังทางนี้หน่อยนะฮะ เกมอื่นเนี่ยเขาให้กูโคตรดี
金
คือแบบดีโคตรๆตอนนี้ถึงคิวของคุณแล้วที่จะให้ตัวละครดีๆกับผมบ้างนะโทรุสบะนะ มา multi ที่สอง เออ อย่าดูเลย cecily และจบงานนะครับผม ตัวที่เจ็ดโอเคมาลุ้นกันนะครับว่าใช่หรือเปล่า cecily ก็ได้ amy ก็ได้ amy ก็เก่งตรงที่เพิ่มหลอด ulti ให้เพื่อนได้เร็วขึ้น เออ
いずれは、いずれは。
ดูหน่อยสิ มิซุรุกิ อ่า มิซุรุกิครับ คุณน่ะมันตู้พัดก่อนหน้านี้นะ คุณไม่ต้องมาออกตู้นี้ก็ได้ แต่ก็ยังไม่ตันนะครับผม มิซุรุกิตัวนี้เนาะ ก็เอาไปใช้งานได้ เอาไปใช้งานได้ โอเค โอเค ดู ดู เดี๋ยวต้องคิดภาวนา เอ้ย คิดใจตีตองก่อนว่าคนเปิดเพิ่มไหมกับ multi ที่สามนะครับผม ไป
パーティーメンバーの募集は
โอ้ดูผ้าแล้ว ดูท่าแล้วน่าจะมี multi ที่สี่ ถ้าสภาพนี้ โอ้ สองตัวที่เดิมเดจาวูไปะเนี่ยเฮ้ย
里の里の
โอเคนะครับผมแถมให้อีก multi หนึ่งแล้วกันนะ ก็กลายเป็นว่าในคลิปนี้เปิดทั้งหมดสี่ multi นะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวผมแถมให้ ผมแถมให้ เพราะว่ามันไม่ค่อยน่าภูมิใจสำหรับผมเท่าไหร่อะนะ
おいしい。
นี่ยังได้มิซุรุกิไฟมา
私がいた。
เอาไปปลด skill เพิ่มได้แต่เออไม่เป็นไร เดี๋ยวรอดู multi หน้า เดี๋ยวโชว์พลังเลยว่า ผมเนี่ยกับเกมนี้เนี่ย
このすば。
พวกเรามีสายสัมพันธ์ต่อกันที่ลึกซึ้งอย่างมากนะครับผม มาเดี๋ยวเดี๋ยวดูพลังของผมเลย
ようこそ
เชีย
冒険者ギルドへ。
โอ้ย โอ้โถเฮ้ย konosuba ถามจริงสายสัมพันธ์ของเรามันมันมันหายไปแล้วเหรอ โอ้ my god
私は私
ไม่นะ
私
เกมนี้จะทำให้ฉันเกลือ ในรอบหลายเดือนที่ผ่านมา
狙ったぞ。
โอ้บ้าน่ะ โถ่เอ้ย konosuba
君のパー
ฉันก็นึกว่าสายสัมพันธ์ของเราทั้งคู่นี่มันลึกซึ้งกันอย่างมากนายไม่เคยทำให้ฉันเกลือเลย
よくむやりの
แต่ในครั้งนี้นายทำให้ฉันผิดหวังอย่างนั้นเหรอ
こうまじ
โอ้โห โอเคนะครับผมก็จบมาแล้วนะ โอ้ยทำให้ผิดหวังว่ะ โอ้โห konosuba
メンバー
คลิปหน้าไม่เอาอย่างนี้นะ เข้าใจว่าคลิปหน้าอย่าเป็นอย่างนี้นะ
スキルレベルスカイトップを鍛えましょう。
โอ้ยไม่เป็นที่น่าพึงพอใจสำหรับผมเลยนะครับผม ได้แค่มิซุรุกิเนี่ย โอน up skill ก็ห่วยอีก โอ้ย up skill ธรรมดาทำไม ไป up skill พวก skill ธาตุไฟสิฟ้า โอเคนะครับผมท่านผู้ชมในคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะ เศร้าอ่ะก็เสียดายอยู่นะ คือ cecily อะเก่งนะครับผมควรควรมันควรมีอ่ะควรมีในทีมเลยแหละเก่งโคตรนะตัวเนี้ยถ้าใครได้ก็โชคดีไปนะครับผมจะทำให้ทีมสายฟ้าของคุณเก่งขึ้นเยอะเลยนะ เฮ้ยเศร้าอ่ะคลิปนี้
信念と共に吹きたれり。
ดูสงสัยโชคของผมคงไปใช้กับเกมอื่นหมดแล้วนะครับผม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคลิปหน้าผมจะรอดูว่า Konosuba จะให้อะไรผมหรือเปล่านะครับผมโอเคนะครับท่านผู้ชมงั้นก็ว่าสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ